สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเอ๋เหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มาโรงเรียนก็จะเรียนระบบออนไลน์กันออกไปก่อนนะคะอ่าเด็กๆ วันนี้ก็พบกับครูเอ๋ในวิชาภาษาไทยค่ะ นอกจากวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ก็จะมีเล่มนี้เล่มนี้เรียนเพิ่มเติมกันก็คือเรื่องอาเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กนั่นเองเราครูเอ๋ก็จะนำมาเรียนควบคู่กับวิชาภาษาไทยของเราเลยค่ะ ภาษาไทยของเราก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกันก็คือเป็นการอ่านและการเขียนประสมคำตัวสะกดนั่นเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนตัวสะกดแม่อะไรไปเอ่ยเด็กๆ แม่กกซึ่งมีกอไก่เป็นตัวสะกด และวันนี้ครูเอกก็จะให้เด็กๆอ่ะเรียนตัวสะกดเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสะกดแม่กงกันนั่นเองนะคะอ่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปอ่านตัวสะกดกับครูเอกก่อนเลยค่ะอ่ะ นะคะลูกอ่ะวันนี้เด็กๆพร้อมยังคะลูกพร้อมแล้วเรามาดูเลยนะคะลูกเขียนประสมคำตัวสะกดแม่กงแม่กงมีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองอ่ะทีนี้เด็กๆดูเลยครูเอก็จะแยกระหว่างตัวพยัญชนะสระและตัวสะกดไว้แล้วนะคะลูกอ่ะทีนี้เรามาดูเลยข้อหนึ่งตัวพยัญชนะของเราตัวแรกก็คือกอไก่กอไก่ออกเสียงว่ากอจะผสมกับสระอาซึ่งออกเสียงว่าอาและตัวสะกดวันนี้คือแม่กงแม่กงคือมีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองอ่ะเรามาอ่านประสมคำกันเลยนะคะลูกอ่ะกออางอกลางแล้วเด็กๆก็นำมาเขียนเป็นคำนะคะลูกก็คือคำว่ากลางโดยที่ว่า สระอาเวลามีตัวสะกดสระอาคงรูปเดิมไม่เปลี่ยนรูปนะคะลูกอ่าแบบนี้เลยคำว่ากลางเด็กก็นำมาเขียนแบบนี้เลยคุณเอยกตัวอย่างไว้ให้หนึ่งข้อนะคะลูกอ่าต่อไปเลยข้อสองข้อควายเป็นตัวพยัญชนะออกเสียงว่าคอคออางอคางอ้าวคางเขียนอย่างไรเด็กก็นำมาประสมกันเลยนะคะลูกเขียนให้ถูกนะคะอ่าต่อไปเลยนออางอนางอ่าเด็กก็เขียนนะคะลูกอ่าต่อไปบอ อางอ บางนะคะอ่าต่อไปข้อห้าของเราเลยนะคะลูกยอ อางอยางต่อไปฟอ อางอฟางนะคะต่อไป วอ อางอวางนะคะและข้อแปดของเราเลยหอ อางอหาง อ่าเด็กๆเขียนคำให้ถูกต้องเขียนเสร็จแล้วเด็กก็อ่านอีกนะคะลูกอ่านหลายๆรอบเด็กๆจะได้อ่านได้ถ้าเด็กๆไม่มาโรงเรียนถ้ามาโรงเรียนเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกับเพื่อนๆและคุณครูนะคะเมื่อเสร็จการเขียนผสมคำและอ่านคำแล้วเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดของเราเล่มนี้เลยนะคะลูกและเด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยนะคะลูกหน้าสิบสี่และสิบห้านะคะลูกเด็กๆมาดูหน้าสิบสี่ก่อนเลยหน้าสิบสี่เป็นการเขียนประสมคำระหว่างตัวพยัญชนะที่อยู่ในแนวตั้งและสระที่อยู่ในแนวนอนนั่นเองนะคะลูกอ้าวเด็กๆก็จะมาผสมคำกันตัวแรกพยัญชนะจอจานเด็กก็นำมาเขียนผสมกับสระด้านบนตัวแรกก็คือสระเอะนะคะลูกตัวที่สองเด็กๆก็ผสมกับสระแอะนะคะลูกตัวที่สามเด็กก็ผสมกับสระโอและตัวที่สี่เด็กก็ผสมกับสระออกนั่นเองนะคะลูกอ่าเด็กๆก็เขียนเรื่อยลงมาเลยจนครบทั้งหน้าเลยนะคะลูกอ่าเปิดไปต่อไปเลยเป็นหน้าที่สิบห้าหน้าที่สิบห้าก็เหมือนหน้าที่สิบสี่เลยการเขียนประสมคำเหมือนกันแต่สระก็จะเปลี่ยนไปนะคะลูกแต่ตัวพยัญชนะยังเหมือนเดิมนั่นเองเด็กๆดูตัวสระที่อยู่ด้านบนที่อยู่ในแนวนอนนั่นเองนะคะลูกสระตัวแรกเป็นสระอำนะคะลูกสระตัวที่สองเป็นสระอายไม้ม้วนสระตัวที่สามเป็นสระอายไม้มะไรและสระตัวที่สี่เป็นสระเอานั่นเองเด็กๆก็นำมาเขียนประสมคำกันให้ถูกต้องนะคะลูกเอาละค่ะเสร็จแล้วเด็กๆก็หยิบหนังสือเล่มนี้ของเราขึ้นมาเลยสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะทำหน้าอะไรบ้างนะคะเด็กๆ อาค่ะเด็กๆเรามาดูวิชาสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะอันนี้หน้านี้ของเราเลยต่อเนื่องจากเรื่องหนังสือจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะคะอ่านหนังสือถูกวิธีการอ่านหนังสือถูกวิธีเป็นอย่างไรนะคะให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับการอ่านหนังสือที่ถูกต้องนะคะแล้วช่วยกันบอกประโยชน์ของการอ่านหนังสือ ว่าเป็นอย่างไรแล้วคัดข้อความตามรอยปะเลยทีนี้เรามาดูก่อนว่าข้อความมีอะไรบ้างอ่านว่าอะไรนะคะอ่านหนังสือในที่มีแสงสว่างเพียงพอเด็กๆก็คัดตามรอยปะให้สวยงามเลยทีนี้การอ่านหนังสืออย่างถูกวิธีก็คือการที่เราจะต้องใช้แสงสว่างให้เพียงพออ่าไม่งั้นสายตาเราก็จะเสียนะคะอ่าทีนี้เรามาดูเลยคำสั่งให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยเด็กมาดูข้อความด้านล่างนะคะสนทนาเกี่ยวกับผลที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเด็กๆจากการอ่านหนังสือในที่มีแสงสว่างน้อยและฟังข้อความแล้วระบายสีลงในวงกลมภาพที่เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ อ่านนี่ดูเลยข้อความเด็กคนนี้บอกว่าเมื่อต้องอ่านหนังสือในเวลากลางคืนเราควรเลือกใช้สิ่งใดที่มีแสงสว่างมากที่สุดอ้าวภาพแรกเลยเป็นเทียนนั่นเองเด็กว่าแสงสว่างมากหรือน้อยเอ่ยอ่าต่อไปเป็นโคมไฟเด็กว่าแสงสว่างมากหรือน้อยคะโคมไฟ อ้าวต่อไปเป็นไฟฉาย เด็กว่าไฟฉายมีแสงสว่างเพียงพอสำหรับการอ่านหนังสือไหมคะอ่ะเด็กก็เลือกเลย แสงสว่างที่เพียงพอในการอ่านหนังสือตอนเวลากลางคืนก็คือโคมไฟนั่นเอง เด็กก็เอาสีมาระบายในวงกลมที่เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยมีหน้านี้ของเรา เมื่อเราใช้หนังสือแล้วเราต้องทำอะไรดูแลเก็บรักษาหนังสือของเราให้ดี เราจะได้มีหนังสือของเราไว้ใช้ได้นานๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าสนทนาเกี่ยวกับการดูแลหนังสือและฟังข้อความและวาดภาพหน้ายิ้มลงในวงกลมตามข้อความทำหรือเคยทำเป็นประจำนั่นเองเอาละนะคะะข้อความแรกเปิดและปิดหนังสืออย่างเบาๆไม่ฉีกเล่นนะคะอ่าข้อความที่สองอ่านหนังสืออย่างเรียบร้อยไม่ขีดเขียนเล่นอ่าข้อความที่สามซ่อมแซมหนังสือที่ขาดให้อยู่ในสภาพดีอ่าข้อความที่สี่อ่านหนังสือเสร็จจัดเก็บเข้าที่ทุกครั้งนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆทำเคยทำอะไรบ้างเอ่ยเด็กก็วาดภาพหน้ายิ้มลงไปในวงกลมเลยถ้าใครเคยทำทั้งสี่ข้อความเด็กก็วาดหน้ายิ้มทั้งสี่ข้อความเลยอ่ะทีนี้ด้านล่างเขาบอกว่าให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยให้เด็กๆหาวิธีคิดในการดูแลหนังสือของเรานะคะโดยการวาดภาพประกอบเลยให้เด็กวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆเลยว่ามีวิธีอะไรนะที่ทำให้หนังสือของเราน่ะอยู่ได้นานจัดเก็บหนังสืออย่างไรนะคะให้เด็กๆเขียนวิธีการแล้วก็วาดภาพลงไปในช่องว่างนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ